HereWeGo ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือนมิถุนายนอย่างเป็นทางการค่ะ และเมื่อเข้าสู่เดือนนี้ที่ไร ทุกคนก็คงจะเห็นเพจดังหลาย ๆ เพจ หรือสื่อหลาย ๆ สื่อ ลงรูปที่เป็นสีรุ้ง เพื่อประกาศถึงสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง และสีรุ้งแสนสวยพวกนั้นก็คือสัญลักษณ์ของเดือน Pride Month ซึ่งเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจที่กลุ่ม LGBTQ+ ทั่วโลกที่ใช้เฉลิมฉลองและรำลึกถึงประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศ และสิทธิมนุษยชน หลาย ๆ สื่อในช่องทางโซเชียลมีเดียจึงมีการลงรูปสัญลักษณ์เหล่านั้น เพื่อร่วมยินดีและเฉลิมฉลองชัยชนะนี้ค่ะ เดือน Pride Month เกิดจากการบุกค้นบาร์ Stonewall Inn ในมหานครนิวยอร์กวันที่ 28 มิถุนายน 1969 ซึ่งบาร์เนี้ยเป็นสถานที่สำหรับกลุ่ม LGBTQ+ ที่ถูกเลือกปฏิบัติในยุคนั้น เหตุการณ์เนี้ยเลยทำให้เกิดการต่อต้านจากกลุ่ม LGBTQ+ ที่รวมตัวกันประท้วงและต่อสู้กับตำรวจนั่นเองค่ะ 1 ปีหลังจากเหตุการณ์ Stonewall ก็ได้มีการจัดเดินขบวนครั้งแรกในนิวยอร์กซิตี้เพื่อระลึกถึงการจลาจลและเรียกร้องสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ การเดินขบวนครั้งเนี้ยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Pride Month และการเฉลิมฉลองสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ ทั่วโลก